สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนกรคงหวัง ชื่อเล่นชื่อมาใหม่ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน ภาษาพาทีค่ะ บทที่หนึ่ง ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น บทนี้ชี้คุณค่า ผัก พืชผัก หญ้าน่าเรียนรู้ สมุนไพรลองใช้ดู เศรษฐกิจ ชูความพอดี สระอะออกเสียง ต่าง หนักเบาบ้าง ประวิสัญชนี ไม้ยมก อ่านอีกที เห็นตัวนี้อ่านซ้ำๆ จ๊ะเอ๋เสียงใสๆของต้น เด็กชายร่างท้วมที่กำลังโผล่หน้าเข้ามา หยอกแก้มกับปรางที่กำลังเล่นขายของกันอยู่ในบ้านของปราง อย่างเพลิดเพลิน ทำอะไรกันอยู่น่ะ ต้นถามเพื่อนทั้งสองด้วยน้ำเสียงสดใส เราสองคนกำลังเล่นของ เอ่อ เรากำ เรากำลังเล่นขายของอยู่จ้ะ มีอะไรหรือเปล่าต้น ปรางตอบ เธอช่วยสอนการบ้านเราหน่อยได้ไหม วิชาภาษาไทย เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน ต้นตอบแก้มกับปราง ได้สิ เรากับแก้ม ก็มีการบ้านเหมือนกัน คุณครูให้เราไปรวบรวมคำพ้องที่เจอที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวัน แก้มตอบ แต่วันนี้พ่อกับแม่ของเราจะพาเราไปเที่ยวสวนเกษตรกรรม พืชผัก แถวชานเมือง ต้นสนใจจะไปกับพวกเราไหม ปรางเอ่ยชวนต้น ดีเหมือนกัน เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศทำการบ้านบ้าง งั้นเดี๋ยวเราเอาการบ้านไปทำที่สวนเกษตรได้เลยดีกว่า ต้นตอบรับด้วยน้ำเสียงตื่นตื่นตื่นเต้น กริ๊ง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  เสียงกระดิ่งที่ดังมาจากหน้าขบวนรถนำของ นำเที่ยวที่กำลังเคลื่อนออกช้าๆ พร้อมกับเสียงกล่าวต้อนรับด้วยสำเนียงพื้นบ้าน จากพี่เก่งและพี่ปอก็เริ่มขึ้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนเกษตรกรรม พืชผักพื้นบ้านค่ะ พี่ปอกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีครับ เราจะพาท่านชมแปลงผักพื้นบ้านที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ พี่เก่งพูดต่อ พวกเราทั้งสามคนโบกมือทักทายพี่ๆอย่างคุ้นเคย พี่ปอและพี่เก่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เขาใช้เวลาว่างๆในวันหยุดในวันหยุดทำงานพิเศษมักเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว พี่ปอและพี่เก่งแต่งกายง่ายๆ สวมเสื้อม่อฮ่อมสีกรม สีกรมท่า นุ่งกางเกงขายาวสวมหมวกจ็อกกี้ ดูท่าทางทะมัดทะแมง ทันทีที่รถเคลื่อนพ้นจากสถานีต้นทาง เสียงเพลงส้มตำพระราพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิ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 ษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัต รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีก็เริ่มดังขึ้นและคลอไปตาม ไปตลอดทาง เมื่อรถ ผ่านซุ้มประตู ทางเข้าทุกคนมองเห็นผักชนิดต่างๆ สีสันสดใสละลานตาปลูกไว้ อย่างเป็นระเบียบสวยงาม พี่ปอ เสียงพี่ปอ บรรยายว่า ขณะนี้เรากำลังผ่านสวนผักนานาชนิด ผักเหล่านี้สามารถนำมาประกอบอาหารได้ มีรสอร่อย เพราะส่วนของลำต้นอวบน้ำ อ่อนนุ่ม บางชนิดก็ บางชนิดมีรสค่อนข้างหวาน บางชนิดทั้งหวานทั้งกรอบ ด้านซ้ายมือของท่านชมของท่านผู้ชมจะเห็นผักทั้งใบสีเขียวและใบสีแดง ที่นิยมนำมาทำสลัด ผักเสียงพี่เก่งกล่าวต่อไป เมื่อมองไปทางขวามือจะเห็นผัก ใบสีเขียว บางชนิดเมื่อปรุงสุกแล้วก็ยังมีสีเขียวสดเหมือนเดิมจนมีเรื่องเล่ากันว่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่งภรรยานำผักสีเขียวไปปรุงอาหารจนสุกแล้ว ผักก็ยัง มี สีเขียวไม่เปลี่ยน ทำให้สามีเข้าใจผิดว่าภรรยาทำอาหารไม่เป็น ทุกคนในรถพากันขำ พี่ปอกล่าวเสริมว่าผักที่มีสีเขียวเหล่านั้นให้คุณค่าทางโภ โภชนาการสูงมากคือ ให้วิตามิน บี สอง ซึ่งมีส่วนช่วย บำรุงผิวพรรณ ป้องกันโรคปากนก กระจอกและลิ้น อักเสบ ต้นได้ยินไหม ผักสีเขียวมีประโยชน์หลายอย่าง เชียวนะ แก้มพูดย้ำให้ต้นได้ยินชัดๆ เพราะ รู้ว่าต้นไม่ชอบรับประทานผักแต่ต้นแต่ต้นแกล้งทำหู ทวนลม รถนำเที่ยวพาลัดเลาะ ผ่านสวนผลไม้ซึ่งมีผลไม้หลายชนิด พี่เก่งบอกว่า ผลไม้แต่ละชนิด ก็ให้คุณประโยชน์และสรรพคุณที่แตกต่างกันไป เช่น ส้มมีวิตามินซีช่วยป้องกันโรคโลหิตจาก โลหิตจาง และโรคเลือดออกตามไรฟัน ทายซิ ในสวนนี้ผลไม้อะไรรสเปรี้ยวที่สุด ปรางถาม ส้มโอ ส้มเขียวหวาน แก้มตอบ ผิดยอมหรือไม่ยอม ปรางคาดคั้น มะขามมะยม ต้นตอบ ผิดยอมหรือไม่ยอม ปรางถามซ้ำ ยอม แก้มและต้นตอบพร้อมกัน เฉลยว่า มะงั่ว ปรางเฉลย รู้ได้ยังไง ไม่จริงหรอก แก้มท้วง จริง เราเห็นแผ่นป้ายที่เขาติดไว้อยู่ใต้ต้นมะงั่วที่เขียนที่รถขับผ่านนะ มานะ มา ผู้โดยสารคนอื่นๆมองตามแล้วพากันอมยิ้มเมื่อได้ยินเสียงเด็กได้ยินเด็กๆเล่นทายกัน รถนำเที่ยวพาเราเข้าไปใกล้ป่าไผ่ที่ร่มครึ้ม มีไผ่อยู่หลายชนิด เช่น ไผ่สีสุก ไผ่รวก ไผ่ตง พี่ปอเล่าต่อไปว่า ไม้ไผ่เป็นพืชประเภทเดียวกับหญ้า และเป็นหญ้าที่สูงใหญ่ที่สุดในโลก ไม้ไผ่มีประโยชน์มาก ปลูกสร้างที่อยู่อาศัย สานเป็นเครื่องใช้สำ เอ๊ะ เป็นเครื่องใช้ลำไม้ไผ่นำมาทำเป็นกระบอกน้ำหรือกระบอกข้าวหลาม หน่ออึ หน่ออ่อนๆ ยังใช้เป็นอาหารได้อีกด้วย หน่อไม้นี้ หน่อไม้นี่เป็นผักไหม ต้นถาต้น ปรางถาม ไม่รู้ไม่ชอบกินด้วย ต้นตอบแบบไม่สนใจ ปรางคิดว่าเมื่อโตขึ้นจะไปสมัครเป็นมัคคุเทศก์บ้าง แต่คงต้องศึกษาให้มากๆจะได้เก่งเหมือนพี่ๆทั้งสอง เด็กๆแยกย้ายกันซื้ออาหารกลางวันตามใจชอบจากร้านแถวนั้น ถือ แถวนั้น ถือมาร่วมวงรับประทานที่โต๊ะปรางกับแก้มมองไปที่จานข้าวของต้น ทั้งสองคนหัวเราะพร้อมกันเพราะอาหารมื้อนั้นเกือบทั้งหมดเป็นอาหารมังสวิรัติแต่มีผักล้วนๆ ส้มตำ สลัดผักรวม กล้วยปิ้ง ถั่วต้ม และเมี่ยงคำ เพราะต้นและเพื่อนเพื่อนรู้ว่าผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น อ่านเพิ่มเสริมความ ชีวกโกมารภัจจ์ชีวกะโกมารภัจจ์เข้ามาขอเรียนวิชาแพทย์ที่สำนักที่สำนักตักศิลาของอาจารย์ทิสปาโมกข์ชีวกะโกมารภัจจ์เมื่อแรกเกิดถูกนำมาทิ้งไว้ที่กองขยะพระอภัยราชกุมาร พระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ครองกรุงราชแห่งแคว้นมคธเสด็จผ่านมาพบเข้า จึงทรงนำมาชุบเลี้ยงตั้งชื่อว่าชีวชีวกะโกมารภัจจ์ซึ่งแปลว่าบุญรอดคือรอดชีวิตมาได้ เมื่อเจริญวัย ชีวกโกมารภัจได้หนีไปเรียนวิชาแพทย์ที่สำนักตักศิลา ซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่า เป็นแหล่ง รวมศิลปวิทยาการต่างๆ โดยขอทำงานแลกเปลี่ยน ความรู้ด้วย อัธยาศัยที่ เด็กอ่อนน้อมว่านอนสอนง่าย อาจารย์ ทิสาปาโมกข์จึงเมตตาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้จนหมดสิ้น ชีวกะโมโกชีวกะโกมารภัจเรียนวิชาแพทย์สำเร็จภายในเจ็ดปี ซึ่งตามกำหนดจะต้องใช้เวลาเรียนถึงสิบห้าปี อาจารย์ได้ทดสอบความรู้โดยมอบตะกร้าใบหนึ่ง ให้ถือเข้าไปในป่าทั้ง สี่ทิศ ทิศละวัน ระยะทางวันละหนึ่งประโยชน์ หนึ่งหนึ่งโยชน์ และสั่งให้เก็บพืชที่ไม่มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคนำกลับ มาให้อาจารย์ สี่วันต่อมาชีวกะโมกะโกมารภัจได้นำ ตะกร้าเปล่ากลับมาคืนอาจารย์และบอกว่าไม่พบพืชที่ไม่มีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคแม้แต่ชนิดเดียว พืชทุกชนิดล้วนเป็นยาทั้งสิ้น ชีวกะโกมารภัจเดินทางกลับกรุง ราช กรุงราชคฤห์ ระหว่างทางได้ใช้เวลาได้ใช้ความรู้ ทางการแพทย์รักษาภรรยาภรรยา เศรษฐีในเมือง สา เกตให้หายจากโรคป่วยศีรษะ ได้เงินทองมามากมาย และทุกครั้งที่ได้เงินทอง จากการรักษาก็นำมาถวาย พระอภัย ราชกุมารที่ทรง ชุบเลี้ยงมาพระองค์ไม่ ทรงรับแต่ ชื่นชมในความกตัญญูรู้คุณ รับสั่งให้เก็บเงินทอง เงินทองนั้นไว้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์ หมอชี วกโกมารภัจได้ใช้ความรู้รักษาโรคฝีในท้องถวายพระเจ้าจัณฑปัชโชติแห่งกรุงอุชเชนี และรักษาโรคริดสีดวงทวาร ทวารถวายพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ จนพระโลหิตหยุดไหลหายจากความเจ็บปวดจึงได้รับแต่งตั้งจากพระพิมจากพระเจ้าพิมพิสารให้เป็นแพทย์หลวง หมอชีวกโกมารภัจได้เป็นแพทย์ประจำองค์ประจำพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมพุทธเจ้าได้ถวายการรักษาบำบัดโรคหลายครั้ง นอกจากนี้ยังปรุงพระโอรสพระโอโอสถรักษาบาดแผลที่นิ้วพระบาทซึ่งกาซึ่งเกิดจากสะเก็ดหินที่พระเทวทัตกลิ้งลงมาหวังทำร้ายหมอชีวกโกมารภัจเป็นแพทย์ที่มีทั้งความรู้และคุณธรรมอย่างยิ่งได้รับยกย่องให้เป็นครูของแพทย์ทั้งปวง และเป็นครูแห่งแพทย์แผนไทยด้วย